แกงหน่อไม้พี่น้อง อุ๊ย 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 กะใกล้เสร็จแล้วล่ะ ใกล้เสร็จหยังวะติ อันตอนย่องยานงยานางมันหลายขั้นตอนเนาะพี่น้อง แต่ว่าใส่อันนั้นไป ใส่หยังไปแล้ววะติ น้ำยานาง พริก เครื่องแกงนู่นนี่นั่นพี่น้อง บัดนี้แม่น้องบ่มีน้ำปลาร้าเนาะ ก็เลยสิใส่กะปิเนาะพี่น้อง อ๋อ ปลาร้าหมดว่าซั่น ต้องเอากะปิใส่แทนเนาะพี่น้อง ใส่ส่ำนี้ล่ะว่าซั่น เหลือแต่ปรุงนี่ล่ะ เฮาบ่มีหยังเฮาก็ปรับเปลี่ยนเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าหยังวะติ ตามในครัวเรือนน่ะ ทำง่ายกินง่าย แซ่บคือเก่าพี่น้อง น้ำยานางก็ข้นอยู่เด้อ ว่าซั่น เอาใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลายว่าซั่น บัดนี้ มีหยังที่มีปลาทูพี่น้อง แกะเนื้อปลาทูใส่ เพราะว่าเราบ่มีน้ำปลาร้าเนาะ อยากเฮ็ดให้เป็นรสกลมกล่อมอะนะ ก็เลยสิเอาเนื้อปลาทูแกะใส่ แกงหน่อไม้พี่น้อง ไปหมุ่น บ่แม่นหมุ่น ปีน บ่ได้หมุ่น ว่าที่ใดเว้าผิด ปีนเด้อค่ะ ปีนหยัง ปีนกอไผ่ <laughs> หน้านี้เนาะ หน่อไม้มันก็แซ่บแม่นบ่พี่น้อง ลงทุนปีน มันกอใหญ่แล้วมันขึ้นอันตรงกลางอันนั้นเนาะ โอ้ย แต่แม่นมีคนอันจับมือถือให้เขาก็จะว่า ป๊าด ว่าซั่น ลงทุน เอ้า ลงทุนแล้วเนาะ ซั่นดอก ก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าแบ่งกับอันยายวิทย์กับอันยายลีนำเนาะ ข้อยเป็นคนปีน แต่ว่า เอ้า คือบ่ให้เพิ่นจับ เพิ่นก็ยากงานเพิ่น ยากงานไผงานมันเนาะ เฮาออกไปก็ เอ้า ว่าซั่น ตอนแรกอันเห็นฮอยคนหักเอารอบนอก เอ้า ซั่น ป้าเจ้าคือบ่อันเอาหมด เอ้า บ่ได้เอา ว่าซั่น ผู้ใดบุว่า ก็เลยส่องๆ เอ้า มันมี นั่นเดี๋ยวข้อยสิปีนเอาโลด ว่าซั่น เอามา ก็เลยว่าอัน ถ้าได้หลายเดี๋ยวเอามาแบ่งกัน ได้หลายอีหลีพี่น้อง ลงทุนปีน ว่าซั่น ก็เลยได้มาแกงนี่ล่ะ อุ้ย แกงหน่อไม้หน้านี่แซ่บเด้อ สิบอกให้ ยานางนี่ อันอยู่ในฮั้วในสวนเจ้าของเต็ม พี่น้องจ๋า ข้อยละคิดเห็นบ้านใดที่เพิ่นอันบ่มียานางใช้เนาะ สิแกงนั่นแกงนี่ แกเพิ่น โอ้ย ไปหายาใส่เนาะ ซั่น บางหม่องที่เพิ่นบ่มีเนาะ อันนี้ก็คือเว้าในทางที่ว่าเพิ่นบ่มี บัดอยู่นี่ โอ้ย ใบนี่สะออนเด้อพี่น้อง ใบยะนางนี่ จักมื้อสิลงคลิปเฉพาะอันพุ่มยะนางให้เบิ่งอยู่ บ่ทันมีเวลา มันอันนั้นอันนี้อยู่เนาะ หลายๆ อย่าง ใส่ปลาทูให้มันนัวๆ แซ่บๆ เนาะ ใส่ทั้งนี่ล่ะ เข่งหนึ่งมีสองตัวก็ใส่หมดนี่ล่ะว่าซั่น ก็ปรุงแล้วเรียบร้อย คิดว่านัวพอดีล่ะพี่น้อง ก็เลยเอาให้มันนัวไปอีกซั่น แกงอีสานอีสานลาวๆ บ้านเฮานี่แหละ แต่ว่าอันสิมีผักอย่างอื่นเพิ่มเข้าไปอีกอยู่ เดี๋ยวค่อยลงทีหลังว่าซั่น เพราะว่ามักผักเนาะพี่น้อง ก็ส่ำแกงเปรอะว่าซั่นทั่วไป เอ้า เว้าง่ายๆ ว่าแกงเปรอะนั่นล่ะพี่น้อง แกงมั่วสำมะปิอะนะ มักเนาะ มักผักเนาะ คนมักผักเนาะ มีผักหยังอยู่นำฮั้วนำสวนเก็บนั่นแหล้วพี่น้อง ซื้อมันหรือว่าซั่นว่า ของฟรีเยอะแยะแหมว่าซั่น <laughs> บ้านนอกบ้านนาเฮาก็จั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ก็แต่ไปไสมาไสบ่อึด นำข้างทงข้างทาง จอดรถก็เก็บได้ ว่าแต่อัน เป็นของที่ขึ้นธรรมชาติเนาะ เพิ่นบ่หวงดอก หรือว่าบ่ขึ้นธรรมชาติที่เพิ่นปลูกไว้เหลืออยู่เหลือกิน ฮู้จักกัน โอ้ย เอิ้นใส่กันปั๊บ โอ้ย เอาโลด แค่กินนี่ เพิ่นว่า ก็แค่นั้นเนาะพี่น้อง คันไปเอาของเขามาขายนั่น เพิ่นก็อยากว่าแหน่อยู่ล่ะ แต่คันแค่พอกินนี่เพิ่นบ่หวง ผู้ลางคนเห็นเขาบ่หวงแล้วเจ้าของเอามาเฮ็ดขาย เพิ่นก็พออยากว่าอยู่ แต่ว่าอันนี้ก็เว้าเม้ามอยเนาะ ถ้าเพิ่นรู้ว่า โอ้ย แค่กินนั่นเอาโลด เพิ่นว่า คนเฮาสิกินได้ส่ำใด ก็แม่นความเพิ่นเนาะพี่น้อง กินส่ำกินได้ กินส่ำอิ่ม บ่ล้างมือ แดดฮ้อนหลาย แดดฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย น้ำฮ้อนเลยบัดนี้ถืกมือ มาเก็บอันนั้นอันนี้ใส่กัน โยนใส่ไปเรื่อยๆ เนี่ยพี่น้อง เพราะว่าปรุงแน่แล้วนะ เป็นคนมักผักซั่นเด้ ล้างอยู่เด้นี่ อยู่ข้างหลังกล้องนี่ อันพี่น้องสิบ่เอาเกสรเขาออก เพราะว่าเขาดอกตูม มัก บ่แม่นหยังมัก เพราะว่าหนึ่ง เสียงเจ้าของก็แหบ เพราะว่าเคยกินอยู่ประจำ ไม่เป็นไร คือใส่ฮอดดอกแคก็ยังว่าแกงสำมะปี เคยแกงกินอยู่พี่น้อง บ่เป็นหยังดอก แซ่บคือเก่า ใส่มั่วไปโลดว่าซั่น เอายอดผักปังนั่นว่าซั่น ใส่ไปโลด บ้านนอกบ้านนาเฮา ไปเลือกอิหยังมากมายว่าซั่นว่า นี่แหละ มักกินง่ายๆ อยู่ง่ายจั่งซี้เด้อพี่น้อง บ่มักแต่อันพิถีพิถันหลายก็ดี เฮ็ดได้คือกันพิถีพิถัน แต่ว่าบ่อันนั้นปานใด เก็บความร้อนมันเนาะ มื้อวานอากาศร้อนมันก็เหี่ยวแหน่ เฉาแหน่ แต่ว่าก็มันบ่ได้เสียหายหยังเนาะ นั่นแหละ เสียดายคันบ่เอาใส่ก็ได้ ได้เก็บมาแล้ว ใส่หมดโลดซั่น ใบแมงลักเด้ โยนปับๆ ไป ผักอีตู่นั่นเอง ผักคุณตู่ว่าซั่น ขยายความหน่อย เว้าให้สุภาพหน่อย ผักคุณตู่ค่ะ ว่าซั่น นั่นล่ะพี่น้อง หอม บัดนี้หอมอีหลีเด้ บ่ได้เว้าเล่นเด้อ หอมห่วยๆ แล้ว ก็สิเอากระทะแกงว่าติ มันได้เฮ็ดอันนั้นอันนี้สิแล้ว เอา อยู่นี่มันใกล้มือ อันจับกระทะใกล้ๆ มือล่ะ เบิ่งเห็ดเข็มทองแพ็คหนึ่ง ใส่หมดเลยเด้ อันแพ็คใหญ่น่ะ บ่อยากเก็บไว้เนาะ อันได้ใส่แล้วก็คือใส่หมดเลย อุ้ย ฮ้อนพี่น้อง หอมหอม อุ้ย หอมอีหลีเด้เนี่ย โอ้ย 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 ฮ้อน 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 หอมพี่น้อง หอม ข้นคักเลยเบิ่ง โอ้ย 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 ฮ้อน อันนั้นมันวางอยู่ใกล้ไฟโดนหลาย มันฮ้อน โอ้ย ตากมือแล้วพี่น้อง มา เบิ่งใกล้ๆ นี่ เอาซิมดู ว่าซั่น เอา บ่ทันเข้าปากอยู่ ว่าซั่นว่า โหบลมโหบแล้งเฮ็ดหยัง ว่าซั่นว่า นี่เด้อพี่น้อง เป่าก่อนเด้ บ่เป่า เว้ย โหบเข้าไปห้าง <laughs> บ่อยากสิเว้าแล้ว เป๊ะเวอร์พี่น้องจ้า แซ่บนัวว่าซั่น ได้ใจเลยบัดนี้ ปาด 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 หอมอีหลีเด้อพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้อ หอมหอมแหม ไปพี่น้อง พอแล้ว หิวข้าว ไป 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 กินนำกัน เตรียมถ้วย เตรียมชาม เตรียม ผู้ใดมีข้าวเหนียว พายกล่องข้าวเหนียวมา แม่น้องบ่มีดอกข้าวเหนียว คงข้าวนงข้าวเหนียว มีแต่ข้าวสวย ไป ไป พี่น้อง กินนำกัน มา มา บัดนี้ โอ้ย หอมหอม หิวข้าวแล้ว ว่าซั่นนะ ไป ไป อย่าเว้ายาว ไป ไป จบคลิป ไปกินข้าวกันเฮา ว่าซั่น เอา ข้อยสิปิดแก๊สก่อน ว่าซั่น หาถ้วยมาตักก่อนแม่ ว่าซั่นว่า โอ้ ข้อยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ว่าซั่น เอากะเอื้อมมือไปปิดนี่สิยากหรือซั่น ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทำง่ายอยู่ง่ายกินง่ายตามสไตล์ครัวเราเด้อค่ะเด้อ อันนี้เป็นการแกงหน่อไม้หรือแกงเปรอะหรือแกงอิหยังกะซ่างเนาะ แกงลาวๆ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บๆ ใส่มันสำมะปิที่เฮามีในฮั้วในสวนในตู้เย็นเฮาล่ะพี่น้องจ๋า ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกพลังแรงใจเข้ามาเด้อจ้าเด้อ มารับชมกินง่ายๆ สไตล์บ้านเรา ครัวบ้านเราที่เรามี ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย เอื้อมมือก่อนพี่น้อง โทษที เอื้อมมือไป <laughs> ข่อยสิไปปิดแก๊สพี่น้อง เอา ฟดบึบๆ อยู่บัดนี้ ฮ้อนก็ฮ้อน เอา เดี๋ยวสิหน้าคว่ำใส่เด้อว่าซั่น เอา ข่อยสิเฮ็ดจั่งใดล่ะ ฮะ เว้าไปซั่น ขอบคุณเพิ่นไปซั่น เอา อีหลีเด้อ ข่อยสิเอื้อมมือปิดแก๊สเด้อ โทษเด้อพี่น้องเด้อ มันยืดยาวไปหน่อย ขอบคุณค่ะ พูดผิดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะเด้อ ปิดไปแล้ว ปิดแก๊สแล้ว ก็สิตัดคลิป ลงคลิปพอดี บ่ได้ตัดดอก ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย มากินข้าวนำกันจ้า